รู้จักอันนี้ก่อน
อุ้ย
น้ำตัวกินอย่างนะ
ทาร์ตไข่
ทาร์ตไข่
กินเค้กกินเค้ก
อันนี้มันชีสนะมันจะเค้ก
เค้กชีส ชีสเค้ก
แล้วตัวได้ลองจิ้มนี่หรือยังตัวฮู้จักอันนี้ก่อน
นมมืออุ้ย นมผงนมผง
นมผง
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 นี่นะเปิ้นฮ้องว่าพอกันเนอร์มันจะมีสองสูตรนี่มันจะเป็นนมแล้วก็ใส่อย่างก็เปิ้นฮ้องอย่างก็
พุทราจีน
พุทราจีนใส่พุทราจีนแล้วก็เวลานมกับพุทราจีนใส่ด้วยกันเนี่ยมัน
ที่ตัวกินมันใจนะมันคนละรสนะ
ตัวต้องกินรสนี้ก่อนเอาไป
เอารสนี้ไปเอารสนี้ไปกิน
มันไม่เหมือนกันนะคุณนะ
มันเหมือน <laughs> จิ้ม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  ลำงอ
ชาร์จร้อย
อันนั้นคือมันจะรู้สึกเป็นนมมึง
มันรู้สึกว่ามันแบบมันเหลวเปรี้ยวหน่อยนึง
เหลวเปรี้ยวเปรี้ยวเหลวเปรี้ยวคือบดี
มันเหลวเปรี้ยวอ่ะก็แบบแต่ว่าก็มันก็ร่อยนะ
เออก็ได้อะเหลวเปรี้ยวกับเหลวเปรี้ยวมาน้ำเต้าหู้ใส่หอมแดงก็ไม่ใช่ พุทราจีนพุทราจีนพุทราจีนใส่น้ำเต้าหู้ลองจิ้มพอมันจะรสชาติแต่อันนั้นใส่นมอันนี้ใส่น้ำเต้าหู้อ๋อ
อันนี้จะรู้สึกว่ามันมีน้ำเต้าหู้แหละ
สรุปสองอันเนี้ยไหนแล้วกันน้ำเต้าหู้ก็นม
ชอบอันนี้
ชอบนม
มันเหลวเปรี้ยวดี
เหลวเปลวแปลว่าอย่างบายเหรอ
เหลวเหลวเหลวเปรี้ยวก็แบบเหมือนแบบประมาณว่าเป็นน้ำอ่ะอันนั้นมันจะแบบรู้สึกว่ายังมี texture ที่มันแบบ น้ำเต้าหู้เออข้นๆหน่อย
สรุปก็คือตัวชอบที่มันเป็นเหลวๆเลยชอบที่มันข้น
ๆเหลวเปรี้ยว แอนอ๋ออันนี้